เบิ่งข่าวทีวีคิดน้ำอีหลีเบิ่งข่าวน้ำท่วมโพดุลเป็นเหตุให้น้ำรวมท่วมนาท่วมบ้านท่วมฮอดโรงเรียน ถนนหนทางพังทลายกลายเป็นทางเกวียนเด็กน้อยต้องหยุดโรงเรียนพระออกจากวัดบิณฑบาตบ่ได้ ซ้ำเติมอีกทีข้าจีกีมาซ้ำโทษหรือฟ้าทางทั้ง พันพิโรธจังปล่อยน้ำท่วมเมืองอีสาน มาซอยกันเด้อเฮาคนไทยอย่าทิ่มกัน มีหน่อยมีหลายมาแบ่งปัน ให้เบิ่งแยงกันในยามยาก
เฮ้ย
อดใจไว้
บ่แม่นว่าสิไปมอบตั้งแต่ให้พี่น้องผู้เพิ่นประสบภัยเด้เนาะ
โอ้ เพิ่นบรรจุกระสอบทรายเพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยเพื่อกันน้ำด้าน
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
อะไรมอบเพิ่น
เอาไปไปเอาน้ำไปเพิ่นนะ พอกันบ่ล่ะเอาอีกบ่ เอาอีกบ่เอาอีกบ่ ครับ เดี๋ยวเสียนเอาไปซอยเพิ่นอยู่หุ่นตัว ขอบคุณอีพ่อที่เป็น ด้านหน้าให้พี่น้องกำลังหลัก
ป้อมปราการหน้า ป้องกันเคลื่อนแตก
พี่น้องเอ้ย ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นแก่น อย่าสิเพแตกห่างคือจังน้ำถือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสบายดีครับพี่น้องทุกท่าน ตอนนี้ครับผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาก็ได้อยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ครับกะน้ำใจซับน้ำตานะครับมาซอยพี่น้องผู้เพิ่นประสบภัยน้ำท่วมนะครับ เห็นตั้งแต่ในข่าวในข่าวครับบ่ได้มา สัมผัสด้วยตานะครับ โดยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องนะครับอยากมาให้กำลังแรงใจนะครับถึงแม้บ่มีหยังติดไม้ติดมือเดินทางมาในครั้งนี้นะครับเฮากะ มาให้กำลังแรงใจพี่น้องนะครับมา เบิ่งแยงความเป็นอยู่ของพี่ของน้องนะครับมื้อนี้ครับทีมงาน ภัยทิพย์นะครับ กะเอาน้ำเปล่ามาซับน้ำตา เพื่อที่จะแบ่งปันน้ำใจนะครับ ซอยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ บางพื้นที่ บางพื้นที่กะ ช่วงที่อยู่ในพื้นที่ที่มันสูงนะครับก็จะบ่มีน้ำนะครับแต่พื้นที่ที่ต่ำนะครับพี่น้องเบิ่งเลยอันนี้คือหลังคาของน้ำนี่พี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ คือหลังคาห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำโรงเรียนครับนี่ ยังดีครับที่ยังมีกำแพงนะครับ กันน้ำไว้ถ้ากำแพงแตกปุ๊บพื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นทะเลทั้งเบิดครับ เป็นอย่างน้ำคือท่วมสาเหตุหลักๆนะครับเนาะ เนื่องด้วยพายุนะครับ ตอนนั้นก็แรกๆเลยก็ท่วมที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ท่วมอยู่ชัยภูมิปุ๊บแล้วก็ ไหลมาท่วมที่ ขอนแก่นนะครับ ไหลตามลำน้ำชีมา ไหลจากขอนแก่นแล้วก็ ไหลมาท่วมที่สารคามนะครับน้ำล้นชีก็เลย ส่งผลกระทบต่อพี่น้องที่อาศัยอยู่แถบลุ่มแม่น้ำชีนะครับ ตอนนี้พื้นที่หลายแสนไร่ครับ หลายหมื่นหลายแสนไร่นะครับ จมอยู่ใต้บาดาลนะครับทั้งป่าเขาป่าน้ำ เดี๋ยวว่าอีกสิพาพี่น้องครับ ลงไปสัมผัสเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไปให้กำลังใจพี่น้องแบบสดๆนำกันนะครับ เดี๋ยวกะ รอเจ้าหน้าที่เพิ่นออกมารับนะครับสิไปที่ บ้านดอนแขนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ ประสบภัยหนักสุดนะครับ เพิ่นว่าท่วมหัวยื่นมือเลยครับคันสมมุติว่ายางน้ำหนทางเสีย ลงไปทางใต้นี่ยื่นมือท่วมหัวเลยครับ บ่เห็นเลยนะครับเนาะ กะ เบิ่งความเป็นอยู่ครับ ตอนนี้ครูบาเพิ่นกะ เขาต้องได้ขี่เรือลงไปอีกนะครับ นะครับ
แต่มันขวมมันจมรถบ่
ลงไปอีกประมาณกี่กิโลครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ภูศรีวิไล
ประมาณ ครับครับ
ด้วยนะครับ
ลงไปอีกประมาณสามกิโลครับ
ครับ
ประมาณสามกิโลแล้วก็แต่ว่าใช้เวลาเดินทางเพราะว่ามันจะไปเร็วไม่ได้
ครับ
เพราะว่าคลื่นคลื่นน้ำเนาะ
ครับ
คลื่นน้ำมันต้องใช้เวลาประมาณสี่สิบกว่านาทีครับ
ครับ
ประมาณสี่สิบนาที
เว้าความเป็นไปเป็นมานะครับ ก่อนที่สนามสิมาท่วมสารคามนี่มาจากไหนแท้ๆครับน้ำแรกๆ
เอ่อมวลน้ำอีหลีครับมาจาก ชัยภูมิ
ครับ
ครับมาจากชัยภูมิแล้วก็ ลงมาขอนแก่นเข้ามาสารคามครับแล้วที่นี่อ่ามวลน้ำตัวนั้นก็ถือว่าอยู่ตัว
ครับ
แต่ว่ามวลน้ำที่เขาปล่อยออกจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
ครับ
ตรงนี้ครับที่มันที่มันมาถมกันอีกตอนนี้นะครับก็เลยเฮ็ดให้น้ำขึ้นสูงกว่าเก่า
ครับ
นะครับความ อ่า จากจากน้ำปกตินะครับจากน้ำปกติที่ไหลลงมาจากชัยภูมิไหลมาสู่ขอนแก่นไหลมาสู่สารคามเนี่ยก็ถือว่าหนักแล้วนะครับ
ครับ
พอมาปล่อยน้ำตรงอ่าเขื่อนอุบลรัตน์ลงมาถมเขาอีกนะครับตัวนี้หนักหนักแห้งครับผม
ครับ อ่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องครับ ลงไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันนะครับเฮาก็สิขนของที่เฮาเตรียมมานะครับ เพื่อที่จะไปมอบนะครับ ให้กำลังใจพี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับความเดือดร้อนพี่น้อง เพิ่นก็สัญจรออกมาข้างนอกนะครับ มาซื้อสิ่งซื้อของนะครับ บางส่วน ผู้ใดมีธุระด่วนๆในเมืองหรือว่า
กำลังรวบรวมขนน้ำใจไปซับน้ำตาสู่ไปพร้อมกันให้สัญญากี่หยดน้ำตาเฮาบ่ทิ่มกันขอบคุณน้ำใจพี่น้องคนไทยทุกพื้นที่ที่ยืนน้ำใจไมตรี ซับน้ำตาชาวอีสาน มื้อนี้พ่อดุล ข้าจิกีมาหำหันเป็นเหตุให้น้ำท่วมพลันเฮาแห่งหักกัน แม่นบ่ พี่น้อง อดใจไว้ก่อน เด้อพี่น้อง น้ำใจทุกหมอง กำลังหลั่งไหลไปหา กำลังรวบรวมขนน้ำใจไปซับน้ำตาสู่ไปพร้อมกันให้สัญญากี่หยดน้ำตาเฮาบ่ทิ่มกันขอบคุณน้ำใจพี่น้องคนไทยทุกพื้นที่ที่ยืนน้ำใจ
พี่น้องนะเพิ่นสินำมาอีก
ไมตรี
ฝากพ่อนำเด้อครับเด้อ
ครับ
ซับน้ำตา
ครับผม แต่ผมไม่ได้ไปนำเด้อเดี๋ยวผมติดโซ่ไปบอก
อ๋อได้ครับฝากพ่อประสานงาน
ได้ได้
ครับ
ประสานงาน
ให้ให้พี่น้องให้มันครบนั่นล่ะครับ
ครับผมครับ
ซื้อมาตามหลังคาเรือนเรานั่นล่ะครับพ่อ
ไอ ก็คือคือคือสิเหลือเพียอยู่แล้วครับผมตามเบิ่งเบิ่งตาม
ครับ
ครับ
จำนวนแล้วก็เฮียนลอยก็หลังคาแน่ก็
ครับ
ครับเพราะว่าอันนี้ผมผมนับหลังคาเฮือนมาแล้ว
สิ ครับผม
อ่าน้ำที่เตรียมมามันมันจะได้
มัน หลังคาละแพ็ก
หลังคาละแพ็ค
ครับผม
มันก็เหลืออยู่ไว้ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นครับส่วนที่เหลือ
เกินมาอยู่ครับเกินมาอยู่ก็อยากให้พ่อ
ครับผม
เกินไว้อยู่
กระจายให้มันทั่วถึงนี่แหละ
ครับ เดี๋ยวผมจะประสานงานทั้งทั้งผู้นำเขาเจ้าเนาะ
ครับ
พอเพราะว่าผ่านพ่อกับเบิดว่าละผู้นำเราสิบกว่าแล้ว
ครับ โอ้ ขอบคุณที่พ่อครับที่ยังคงทำหน้าที่เนาะครับเนาะ
ครับผมครับครับ
ลูกก็สิได้ฝากพ่อล่ะครับเป็นธุระเพราะว่า
ครับครับผมครับครับ
มันสิลำบากผู้เพิ่นออกมาส่งอีก
แม่นมัน
ครับผมครับครับ
ให้
มันมันเพื่อจะไปฮอดเพื่อจะมามันครับมันมืดนะครับ
ให้ผู้เพิ่นอยู่
ครับครับ
อาศัย
เพราะว่าเพิ่นสิถามเมื่อกัน
เข้าไปเลยก็ได้ครับ
ครับผม
อันไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิค่ำเดี๋ยวสละให้ไปเลยก็ได้ครับ <laughs> ไปเลยครับไปเลยครับ <laughs> หาแต่โดนแล้ว
ไอ้คือชีพก็มีอยู่หั่น
อันนี้ อีกแรกหนึ่งเนาะเขาคนรุ่นใหม่ครับเอาคนรุ่นใหม่ผม
เอออ่ะ
ผมฝากน้ำ ฝากน้ำให้บริหารจัดการ ให้บ้านเท่าอะไรให้ปันกันได้ด้วยครับน้ำ น้ำประมาณ ให้ให้ น่าจะครบทุกหลังคาเรือนนะครับ
ฝากให้คนรุ่นใหม่เนาะบริหารซอย
ให้คนรุ่นใหม่ช่วยกันช่วยกันบริหารจัดการ
เพราะว่าถ้าซอยสิกลับมาอีกมันมันสิคำ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้พี่น้องเดี๋ยวก็สิไปเอาของมาซอยอีกคือเก่า ขึ้นเลยก็ได้ครับ ไปเลย ขึ้นเลยก็ได้ครับ สิสิกลับบอสันสิบอกเพื่อนให้ พี่ว่าภาษานให้เพื่อนนะ โอเค
พ่อครับ เดี๋ยว
ประสานงานเขา
ผู้โดยสารสามคนมานำเลยนะ
เดี๋ยวสิฝากให้เพื่อนจัดการถ้าบัดถ้ามันคำเที่ยวไปเที่ยวมาเดี๋ยวมันลำบาก เดี๋ยวลูกสิได้เดินทางไปเอาของมาซอย
ฝากพ่อบริหารจัดการเลยนะครับน้ำเพราะว่าผมเตรียมมาให้เกือบทุกทุกหลังคาเฮือนเพื่อไว้พร้อมเพราะว่านับนับอยู่บ้านนั่นน้องแขบ้านยังกะ
ครับครับครับ ครับ
บ้านกอกบ้านกอกบ้านน้องแขก
ครับแม่นครับ
มันวันผ่านกันเลยเฮาอีกวันเนี่ย
ครับ
มึงเปิดประเทศยังไงมาถามนายกหน่อยว่าจังเด้อ เด้อว่าอาจารย์ถามว่าประเทศยังไง
โอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
ทีมงานอีสานว่าอย่าง
บ้านนะครับ <laughs> โอ
เรายังไม่เปิดง่ายหรอกพ่อ้ยังยังไม่ได้
ย ครับ
โอ้ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออพอดี มาพ่ออีพ่อเพื่อนพร้อม
ครับก็ฝากพ่อเลยนะครับฝากพ่อเป็นธุระ
เป็นเอฟ ซี ผู้ติดตาม
แจกพี่แจกน้องให้เฮานะ
คันมันแล้วไปไทยเบิ่งกันนะรถไฟนะรถไฟลาวไปจีนนะ
โอ้ครับ
โอ้ครับได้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 
ให้ผม โอเคครับไป
ไปได้ลุยน้ำเครื่องแกงเด็กก็ได้
เว้ยเว้ย
ครับพ่อครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้พี่น้องเขาเป็นแรงมาซอยกันอีกนะครับเดี๋ยวสิเป็นสื่อเพื่อที่แรงบุญแรงศรัทธาพี่น้องคนไทยเขามาซอยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs>